ก้าวยาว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 ใช่ก้าวยาวก้าวยาว
โอ้ย เดินเร็วมาก
เดินไวมาก
เดินเร็วมาก
เดี๋ยวหนูก็จะวิ่งแล้วมั้งเนี่ยฮะ ดูท่าทางเป็นนักวิ่งเหมือนป๊าป๊าแน่เลยเจ้าสโลมาร้อย ชิชิไปก่อนเลยไปก่อนป๊าป๊าหน่อยไป ไป ไปพี่เจ ฮักกันจะได้ไหมอยากจะกอดอยากจะกอด
คุยก็เก่งคุยก็เก่งไหนได้มาหาแม่สิลูกได้มาหาแม่แม่มา ได้มาหาแม่แม่มาไหน ได้มาหาแม่เร็วเร็ว มาเร็วลูก มาเร็วครับ ไหน ไม่สนใจอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนมาให้กำลังใจแม่ปั๊มนมหน่อยลูกไหน ไหนไหน ฮะ เออมาแล้วมาให้กำลังใจแม่แม่ปั๊มนมเหรอลูก เฮ้ย
ไปหาป๊าป๊ามาเจ เจ นมนมมา เอ๊ะกินนม